แม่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 
อะไร
หนูว่าเปลี่ยนตัวเล่นนะถ้าถ้าจะง้างอย่างเงี้ย
กำลังเลงอยู่ว่าจะตีตรงไหนให้มันเจ็บอีกถง
ตีไปเลย
โอ๊ยแม่ขอโทษครับแม่
ชาติ ทำไมฮะอ๋อมึงอิจฉาน้องใช่ไหมเห็นน้องไม่เหมือนสบายเหรอมึงฮะ
โอ๊ย หนูขอโทษครับแม่โอ๊ย โอ๊ย
ใครสั่งใครสอนฮะ
โอ๊ยแม่หนูขอโทษครับแม่โอ๊ย
มึงทำน้องหน้าแตกได้ยังไงคนสอนใช่ไหมมานี่เลยมานี่
โอ๊ย โอ๊ยตีพี่หนูเชื่อเลย
แม่
เลย
นะคะ
เดี๋ยวไปชนแมวอีก
ตัวดี
โอ๊ย
ตีมึงให้หนังลายเลย
แม่หนูขอโทษครับแม่
ตัวมง
พี่ประมง
ไม่ใช่เรื่องของมึง หลบไป
แม่ หนูไม่อยากให้แม่ตีน้องแล้ว
ทำไมกูจะตีไม่ได้ มันทำเด็กลิ้นหน้าแตกกูต้องสั่งสอนมัน
เอ้ย น้องมันทำงานมาเหนื่อยแล้วแม่
ทำไมอ๋อเป็นหัวเรือใหญ่หรือไง
หนูไม่ได้จะเก่งอะไรนักหนาหรอกแม่ แต่ว่าแม่ทำแบบนี้ทำไม่ถูก
จะไม่ถูกได้ไงกูจะสั่งสอนมันมึงหลีกไป
ไม่หนูไม่ยอม
กูบอกให้หลีก
หนูไม่หลีก
จะหลีกไม่หลีก
ไม่หลีก
ถ้าไม่หลีกมึงก็โดนไปด้วยเลย
โอ้โห
พี่ตะมง
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
พี่ตะมง
อีพวง มึงทำหัวกูแตก วันนี้มือกูตายไปข้างนึง
เอาแล้วครับด้วยความโกรธของเจ้า หวังจะบีบคอเจ้าโมมา ทุกคนในเมืองใครออกมาเห็น ไม่ทักไม่ถามว่าลูกผิดนั้นถูกตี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 
อะไร ฮะ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำไม เนี่ย จะโวยวายทำไม นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่เจ้าหมอคิดจะฆ่าแม่เลยเหรอ มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวพ่อจะไปถามแม่เลย ว่ามันเกิดเรื่องอะไร ถ้าเจ้าโม ถ้าเจ้าโมผิด เป็นอย่างที่พ่อเห็นแล้วก็ หัวสิบเอ็ดแผลตัวต่างหาก รออยู่นี่เลยนะ
มาถึงก็ที่เอาที่เอาไม่ถามใครผิดใครถูกเลย หลงเมียที่แม่ ก็ไม่หลงได้ไงล่ะก็แดกหาน้ำแช่ตะปิ้งเข้าไปนี่
คุณพี่แป๊บหนึ่งค่ะคุณพี่ขาไปเอาค่ายาก่อนค่ะคุณพี่
เป็นไง อ่า
ตายแล้วเกือบตายเลยเนี่ยโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนี้นะคะ คุณพี่ ตรงนี้นะคะ
ไอแปลกๆนะ
เห็นจังเลยตัวมง ตัวดี
ทำไม
ตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่จะมาร้องเลย
ขอบคุณครับ กอดเลยนะโม
ไม่ไม่ไม่อยากอยู่แล้วหนูไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่อยากอยู่มึงก็กลับไปเลย
หนูไม่หนูไม่อยากอยู่แล้ว แม่ใจร้ายพ่อใจร้าย
ไม่จะร้องตัวดี
พ่อบอกว่าพ่อจะรัก
เงียบไปเลยเงียบไป
พ่อทำไมพ่อทำไม
ครวญครางอยู่นั่นน่ะ
พ่อ พ่อบอกว่าพ่อจะพ่อจะรัก
ทำไม พ่อทำไม
พ่อบอกว่าพ่อ
หืม
พ่อจะรักหนูพ่อไม่รักหนูเลย
จะรักยังไงล่ะ ฮะจะฆ่าแม่มันใช้ได้ไหมล่ะ ก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับคุณพี่แอน
ตัวดีเว้ย
ไม่
จะมาฟ้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนวกหู
ขอบคุณ
จะร้องอะไรกันนักกันหนาฮะ
รางวัลนะครับ
แม่แม่ก็แม่ก็เอาหูหูหนีสิ
หูกูอยู่ดีๆนะจะเอาหูหนีทำไม
ใจร้ายแม่ใจร้ายแม่ไม่รักลูกใครคนไหนเลย
ครับขอบคุณนะครับ
มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่รักลูกคนไหนเลยฮะ
รัก โอ้รักลูกรางวัลไม่สนใจลูก
ขอบคุณครับ
ลูกอยากจะตายอยู่แล้วเนี่ย
พูดอะไรนักหนาเงียบไปเลย รออยู่ตรงนี้นะอย่าอย่าไปไหนนะ หืม เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
พี่คะ โอ้ยคุณพี่
นิสัยเสีย ดูไปจำใครเข้ามา
คุณพี่คะ
ภูระยะ ที่มันเกิดอะไรขึ้น
อย่า
พี่ทำงานกลับมาแล้วมันเห็นภาพแบบนี้พี่ไม่เข้าใจเลย มันเกิดเรื่องอะไรเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
อย่าแทบจะเอาตัวไม่รอดอย่าพูดได้ใช่ไหมคะคุณพี่
บอกพี่มาเถอะพี่จะได้จัดการ
คือว่าระหว่างที่คุณพี่ไม่อยู่บ้านเนี่ย
เรื่องอะไร
อุ้ยธงชาติเนี่ยน่าสงสารค่ะช่วยทำงานบ้านทุกอย่างลูกเหนื่อยยาก็เลยบอกเดชฤทธิ์นะว่าเออเดชฤทธิ์เอาข้าวนะลงมาให้พี่ธงชาติเขากินบ้างลูกมีอะไรก็เอามาแบ่งพี่เขาบ้างนะคะวันนี้ลูกเอาข้าวให้ธงชาติกินค่ะ แต่ต้องบอกสิคะคุณพี่อุ้ยไปหัวฟัดหัวเหวี่ยงมาจากไหนก็ไม่รู้พอมาถึงต้องมองแย่งข้าวน้องกินค่ะคุณพี่
ฮะ ต้องบอกแย่ข้าวน้องกินเหรอ
ใช่ค่ะอย่าไม่อยากจะพูดเลยค่ะคุณพี่
อย่างนี้กูอย่างนี้กูโดนแน่แน่
ไม่อยากจะเล่าเลย
โดนแน่แน่อย่างนี้โดนแน่แน่
น่ะ คุณพี่ใจเย็นๆนะคะ อย่าตีลูกนะคะคุณพี่ ใจเย็นๆนะคะคุณพี่
ไปไหน
อย่าค่ะ
ไปไหน ไปไหน ไป มันใช้ได้ไหมแย่งข้าวแย่งข้าวน้องกิน
อ๋อ
งานไม่ช่วย แต่แย่งข้าวน้องน้องกิน นุช เขาตังมาให้ ไปรับรางวัลสิ จะเอาไหม่ตังอ่ะ
เอาใครไม่อยากได้
ก็เดินไปรับสิ ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่รอ หืม หืมหืม
แม่พ่อก็ไปยืนตรงนู้น หนู
ไล่พ่อเหรอไล่พ่อเหรอ
หนู หนูไม่อยากอยู่ใกล้พ่อหนูไม่อยากอยู่
ทำไมไม่อยากอยู่ใกล้พ่อ
พ่อตีหนูทำไมหนูไม่ผิดอะไร
ก็แย่งข้าวน้องน้องกิน
ทำไมไม่ให้ตอนอื่น
ไปดุ เขาตังมาให้ไปดุเขาไปดุเขาดิ นิสัยเสีย เดี๋ยวงานหน้าเขาไม่ให้หรอก ดีๆเป็นเด็กทำตัวให้น่ารักหน่อย อย่าดูดู ประชดประชันเหรอ
พ่อหนูเหรอไม่หนู
ไหว้ดีๆไหว้สวยๆขอบคุณเขา
เออครับ
ลุกขึ้นมา มานี่ ให้มันเร็วๆตุ้มง
คุณพี่ใจเย็นๆค่ะ
โตป่านนี้แล้ว หิวข้าวทำไมไม่หาข้าวกินเองแทนที่จะช่วยน้องทำงานบ้านแต่ไปแย่งข้าวน้องกินเหรอ ใช้ไม่ได้นะตุ้มง ยิ่งโตนิสัยยิ่งแย่ รออยู่ตรงนี้แล้วมันยังไม่พอแค่นี้แน่ รออยู่ตรงนี้เลยเงียบ
คุณพี่คะใจเย็นๆค่ะคุณพี่
เรื่องมันแค่นี้ใช่ไหมวรยา
อย่าสอนลูก เออคือ
ยังมีอีกหรือเปล่า
เออคือมีอีกค่ะคุณพี่เออ
ยังมีอีกเหรอ
ยาพูดได้ใช่ไหมคะ
พูดมาเถอะ
เออคือว่า
ขนาดนี้แล้วพี่จะได้จัดการถ้าตุ้มงนิสัยเป็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้นะ
ยาก็ตกใจมากเลยค่ะยาก็เลยบอกลูกสอนลูกดีๆว่าตุ้มมงเอ้ยทำแบบนี้มันไม่น่ารักนะลูกหนูไม่แย่งข้าวน้องกินนะมันไม่ดีมันไม่งามนะลูกยาสอนลูกดีๆค่ะแต่ลูกสิคะคุณพี่
ทำไม
ไม่พอใจ ตุ้มมง ด่ายา ด่ายาว่าตอเหลค่ะคุณพี่
ฮะ ตุ้มง
ลูกด่า
นี่ตุ้มงด่าแม่เขาแบบนี้เลยเหรอ
หนูไม่ได้ด่าแม่ตอแหล
ก็แม่ก็บอกพ่อเนี่ย
ก็แม่ก็ตอแหลเองอะ
แต่ตุ้มงเขาก็พูดมีเหตุผลนะ
ฮะ เออลูกคงหมายถึงว่ายายังไม่กินกาแฟค่ะคุณพี่
อ๋อใช่ พี่จัดการเอง
ใจเย็นๆนะคะอย่าตีลูกแรงนะคะคุณพี่
เดี๋ยวนี้ต่อปากต่อคำไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง ที่สอนไปนี่ไม่ไม่จำบ้างเลยใช่ไหมตุ้มง ฮะฮะ เงียบ บอกให้เงียบ บอกบอกให้เงียบ
ไม่เอาอะ
เงียบ
มันหนูเจ็บอะ
พ่อบอกให้เงียบตุ้มง
หนูเจ็บ
เงียบ
หนูเจ็บ
ฮึบ ฮึบ
ไม่เอา
ฮึบ
ไม่เอา
ฮึบ พูดยากพูดเย็น ยิ่งโตยิ่งดื้อ ถามหน่อยเถอะ มันเป็นยังไงฮะตุ้มง โตจนป่านนี้แล้วน้องก็โตไล่มาแล้วเนี่ย ฮะเรียนป ห้า มากี่ปีแล้ว
หกปี ครับ
เรียนป ห้า มาหกปี
ไม่ครับ
เรียนยังไงยังไม่จบสักที
หนูไม่อยากออกอะ
ทำไมถึงไม่อยากออก
ก็หนูติดพันคุณครู
ติดพันคุณครู นี่จบยังไม่รู้จักหัวเลยนี่จะมีเมีย
พ่อไม่ทำพิธีโกนจุกให้หนูอะ หนูตัดเองไม่ได้ตัดแล้วไม่สบาย
เด็กโบราณจริงๆถามหน่อยเถอะ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่อยากจะนอนถึงว่าเรียนไม่จบ เพราะกลางคืนไม่นอนไงพอเช้าตื่นไปโรงเรียนก็งอแง ทำอะไรครับไม่หลับไม่นอนเนี่ย
หนูหนูก็ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายเหรอลูก
ใช่ครับ
ตีสี่ตีห้าเนี่ยนะออกกำลังกายตีสี่ตีห้า
ครับออกกำลัง
ออกกำลังกายอะไร
ออกกำลังกายนอกบ้าน
ออกในบ้านไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ทำไมต้องไปออกนอกบ้าน
เดี๋ยวพ่อเห็นครับ
จะกลัวพ่อเห็นทำไมอ่ะ
มันไม่ไม่สวยงามครับ
ไหนมันเป็นยังไงไหนบอกสิไอ้ออกกำลังกายนอกบ้านเนี่ย
หนูไม่หนู
มันต้องทำยังไง
หนูไปหนูไปเองไม่ได้หนูต้องให้คนโตครับ
ต้องให้ผู้ใหญ่มาพาไป
ครับ
ใคร ไอ้ผู้ใหญ่ที่มารับเนี่ยชื่ออะไรบอกมาสิ
ลุงเอส
ลุงเอส
ลุงเอสกับลุงป๊อก แล้วก็ลุงบาส
ลุงเอสลุงป๊อกลุงบาส
ครับ
นี่หนูคบคนพวกนี้ไปได้ยังไงเนี่ยลูก
เขามาหลอกหนู เขาบอกว่าเขาจะทำให้หนูมีความสุข
แล้วทำไมหัวอ่อนไปหลงเชื่อเขาเนี่ยฮะ
เนี่ยถ้าหนูพูดไม่จริงเขาจะมายืนดูหนูทำไม
โอ้โห หนู หนูดูดูหน้าเขาสามคนให้ดีสิลูก นะ อย่าไปยุ่งกับเขา เออไว้ใจได้ยังไงเนี่ยผู้ใหญ่สมัยเนี้ย
บอกถ้าหนูไปไปได้ดีนะก็พาหนูไปไหว้ปู่ไหว้ย่า
ไม่ได้ไม่ได้และอย่าให้รู้นะพาน้องเสียคนด้วยนะตุ้มมง
อืมครับ
รออยู่นี่เลย
บอกว่าจะได้ดีครับถ้าเกิดถวายบายศรีปู่กับย่า ก็ให้หนูยืนรอพักหนึ่งเลยนะพอจะบวงสรวงเสร็จ เออนั่นไงนั่นไง มีคนไม่พอใจ โอ้
ทำรอยดู ดูลำโพงหน่อยลำโพงร่วง มอนิเตอร์
โอ้โห
มอนิเตอร์ มอนิเตอร์
ดูสภาพลุงเอสที่น่ะ
แหบ แหบ
ยังไงแหบมาแล้วน่ะจะกล้ามขาวน่ะ อ่ะดูดูเดี๋ยวเวที แหบมาดูหน่อยเร็วๆจะได้แสดงต่อ
มอนิเตอร์
โอ้โห
รูปร่างไม่น่าออกมาโชว์เลย
ก็
ค่อยๆ
มันกระทันหันไงไม่งั้นต้องอาบน้ำก่อนแล้วค่อยออกมา
มัดให้ดี มัดให้ดี
ไอ้ตมง รออยู่นี่เลยนะเดี๋ยวพ่อจะถามน้องๆนะ
ครับ
ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใครผิดใครถูก
ถาม
และถ้าตมงผิดนี่โดนหนักแน่เดี๋ยววันนี้ได้คุยกันยาว ธงชาติ
ครับพ่อ
พ่ออยากจะรู้ลูก ว่าวันนี้ที่มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยใครผิดใครถูกธงชาติเนี่ยพอจะเล่าให้พ่อฟังได้หรือเปล่าลูก
พ่อครับ ถ้าพ่อจะถามธงชาติ พ่อไปถามน้องเถอะครับธงชาติบอกไม่ได้จริงๆครับพ่อ